คลิกครอบนะคลิกครอบทำให้เสร็จก่อนนะ ทำให้เสร็จก่อน
ผิดด้าน ไอเสร็จในผิดด้าน ต้องทางนี้
นะคลิกครอบทั้งหมดนะครับ มันจะเลือก part ทั้งหมดเห็นไหมมันจะมีหลาย part
แบงค์มันไม่หาย
ผิดด้าน
คลิกครอบให้หมดจากนั้นใช้คำสั่ง boolean ก็คือเอามา union กัน เอามารวมกันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมันจะเอา part ทั้งหมดมา union กดถูก นะครับเราจะได้ composite นะ part เนี่ยหนึ่งอัน
เข้าสู่ปัญหา
reset
ปัญหา
ลบก่อน
โอเคเดี๋ยวละ
เลขสอง
ถ้าเดี๋ยว
เราจะได้ composite หนึ่งอันจากนั้นเราไปค่อยไป assembly นะครับ
กดทำได้ยังไอ้ตัวนี้ก็ลองทำดูเหมือนกัน
กด insert
กดปึ๊บ
เลือก composite part ตรงนี้นี่เห็นไหม
สองอันก็ คืออันนี้ อันนี้เอ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่คือเราต้องการจะตัดอันนี้
ตรงนี้ composite part นะครับ
ทิ้งใช่ไหม ถ้างั้นเราก็ต้องเอาแค่อันเดียว
อ๋อตัวที่มาจาก
อ๋อ
มันจะมาทั้งอันเลย
ต้องการจะตัดอันนี้ทิ้งตัดกดอันนี้แค่อันเดียว
จากนั้นก็เอาบันไดมาใส่นะ
ต้องการใช่ระนาบ แล้วเอ้ย กดกดกดตอนนี้พอเราจะเลือกระนาบกด face to thick
แล้วก็ทำ
ใช่
บันไดต้องแก้นะมันขนาดยี่สิบห้าไม่ได้ต้อง
แก้ละมันมันมันโผล่จากตรงนี้เว้ยเพราะงั้นกดอันนี้อีกรอบหนึ่ง
มันต้องเหลือเท่าไหร่ครับ
งั้นเอาอันนี้ด้วยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันจะได้แค่นี้แหละ
edit address เอ้ย edit composite
กดอันนี้ จุดที่ต้องการจะตัดกด เลือกระนาบ
ระยะมันต้องเหลือเท่าไหร่ยี่สิบสี่ไหม
สาม
กดติ๊กถูก
สามสามสามวันนี้
ไม่เห็น
เพราะว่าอันนี้มันคืออันนี้คือฝั่งนี้
หรือว่าหรือว่ามันคือหรือหรือเดี๋ยวหรือว่ามันคืออันนี้วะ
แล้วแต่ยี่สิบสี่ก็แล้วแต่ อยากยี่สิบสี่ก็แล้วแต่มึง
เออหรือว่ามันคือระนาบนี้วะ
ระยะมันต้องเหลือยี่สิบสี่แล้วก็
หรือจะเอายี่สิบสาม
ตรงนี้แหละระนาบเนี้ยที่มันเกินออก
มันปะคะ
เนี่ย
ใช่
เกินเกินเกิน
โอเค
ออกออกจาก section นี้เลย แล้วก็
จะพอดีนะ
เลือกอันนี้ไหม
แล้วแต่
กดจุดที่ต้องการจะตัด
พี่ไม่รู้กันแหละ
เลือกระนาบ
ทีนี้ทำไงต่อครับ
มันเล็กๆน่าจะ
อุ๊ย
เป๊ะ
เราอยากได้บันไดสักห้าหกขั้นนะทำไง
ทำไมไม่ได้
ใจไล่
เราก็ทำอะไรคลิกขวาขอโทษที
ทำ
linear pattern
ไง
นี่มาแล้วมาแล้ว
พี่แบงค์ดิมทำได้แล้ว
จริงอ่ะ
จริงแบบสวย
direction นี่เลยทิศทางเดียวกับทรงกระบอกตัวนี้
ก็เป็นสวย
ลอง
ดูดิแม่งตัดเป็นกระมูก
เรารู้ทำอะไร
สิบนิ้ว
ปี๊ดเลย
ได้กูทำเสร็จแล้วทำบันได จริงเนี่ย แบบเลิศเชิด
โชว์ไปด้วยนะ
สี่ขั้นพอ
อืมทำบันไดทำง่ายเลย
สิบนิ้วสี่ขั้น
แต่ว่าอย่าไปให้นิกสอนเลยนะมึงนิกแม่งไม่รู้เรื่องเลย
แต่เรารักเธอเหมือนเดิม
ไม่ได้ยิน
แล้วจากนั้นก็ตรงนี้ไปเท่าไหร่ครับอีกกี่กี่ขั้น
นิกอย่ามาทำตัวรู้มากสิ
linear pattern instance instance ก็คือเลือกตัวนี้ ทิศทาง direction ไปกับทรงกระบอก direction ก็เลือกทรงกระบอกนี้
เขาบินผ่ากลาง เขาบินผ่ากลางข้างหลัง
กี่ชิ้นสาม
แล้วก็ทำจุดตรงกลาง แล้วก็ลาก
โอเคไหม เสร็จแล้ว
ว้าว
ดูทันไหม
เป็น
ไม่ทัน ลองงงเอา
ตีอาจารย์
แต่จริงแต่จริงมันต้อง mate นะ ยังไม่ได้ mate เลย
หนูขอตอนลดขนาดบันไดอีกรอบได้ไหม
ครับผม ลดขนาดก็คลิกขวา edit context
อีดิ
คลิกขวาที่ part ที่เราต้องการนะ แล้วกด edit context นะมันจะวิ่งเข้าไปที่ part เลยนะ จากนั้นเราก็แก้เลย มาที่สเก็ตหนึ่งใช่ไหมสเก็ตหนึ่งจากยี่ห้าเราลดเหลือเท่าไหร่ ยี่สิบสี่อ่ะผมลดเหลือยี่สิบให้ดู แล้วเราก็กด to เห็นไหมมันจะอัปเดตตรงนี้ก่อนนะ part นะครับ จากนั้น go to assembly เห็นไหมมันก็จะลดขนาดทั้งหมดเลย ทันเปล่าแต่จริงๆเราควรที่จะทำให้พอดีเราก็ไป mate เอานะ mate mate กับจุดแล้วกัน เสร็จเรียบร้อยนะ ไปเช็คชื่อกินข้าว
ค่อยไปประกอบบันไดแล้วกัน
อุ้ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันใหญ่ขนาดนั้น
แย่ แย่แย่
สุริยะฉัตรมาไหม ชนนาที
ครับ
นาทิยา
มีนแบงค์ปุ๊บแบงค์กดกากบาทปุ๊บหายเลยนะ
นาทิยา
พูดถึง
ปานระพี
พูดถึง
นั่นนะ
แม่กูแหละ
จตุทักษ์ กัสมัน
เราไม่ดี
จันนดิต นายวุฒิ นายวุฒิ ยา สุธิล่า ตู นัทพงศ์ วีริวริยาวีริยา
ไอตัวนี้คืออะไรอ่ะ
ลายคุณ คณะพล ท่านาย ภูวนาย นัชนนท์
ครับ
จักริน วสาร พันวสารกมลภพ ธีรพัฒน์ครับ พิทักษ์ อัคพงศ์ โวย
เส้นล่างเหรอ
เกตวรี และ วลักษณ์
ได้ค่ะ
โอเคไปงานเจ็ดก็มีแค่นี้นะ ทำให้เสร็จนะ
ไม่แก้นะ
แล้วก็กลับไปทำเป็น drawing นะครับการบ้าน ตัวเนี้ยทำ BOM
ได้ ค่ะ
BOM cut list ทำ cut list ทำ BOM
จริงๆเราเป็นสื่อ
แล้วก็ชี้ด้วย call out ด้วยว่าชิ้นนี้หมายเลขอะไรหมายเลขอะไร
เรา assembly หรือ assembly เลย ดับ
แต่ที่
เสร็จแล้ว
นะ
เหลือประกอบ
โอเคไหม อย่าลืมทำ cut list นะ ตัวบันไดนะครับ
ไหนปุ่มมือ ตุ่มมืออยู่ไหน
เอาให้มันออกก่อนกดมือ
กากบาท
ขอนะคะ
อันนี้คือหมดแล้วใช่ปะ
ร้องไห้นะ
กดกดพอคลิปได้แล้วมั้ย